Happy Halloween มาค่ะทุกคนวันนี้เราเปิดกล่องสุ่มรับวันฮาโลวีนนี่เป็นครั้งแรกที่เราช้อปปิ้ง TikTok กับพิมรี่พายไม่รู้แล้วกันข้างในเป็นไรเดี๋ยวลองดูแล้วกันอะมาลุ้นไปพร้อมกัน มาดูกันว่าเป็นอะไร นี่ Art Toy นะคะ Baby Three ผลไม้3ขวบนี่คือ Baby Three ตัวแรกที่เราสะสมของแท้ ราคา 97 บาททุกคนนี่คือ 97 บาท มันถูกมาก ซึ่งเราไม่เคยซื้อที่ถูกขนาดนี้มาก่อน และนี่คือ Baby Three ตัวแรกของเรานะคะ สุ่มจากพิมรี่พายเลยเราไม่ได้สุ่มเองนะ ดูซิว่าเราซื้อ Baby Three จาก TikTok ของพิมรี่พายเนี่ยเขาจะได้ตัวไหนมาให้เราในราคา 97 บาททุกคนคือมันถูกมาก เดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่าทำไมมันถึงได้ถูกขนาดนี้ อันนี้เป็น Baby Three Fruit ผลไม้ 3 ขวบ เราชอบตัวกลางนี่น้องตัวกลางนี่เลยมีตาสองสีนี่เดี๋ยวมาแกะดูนะว่าเราจะได้ Baby Three ตัวนี้ไหมนี่จะแกะนี่คือนี่อะไรเนี่ยฮาโลวีนมากเลยนะเมื่อกี้นี้มีแค่หน้าผากตอนนี้ลูกตามาแล้ว อย่าเพิ่งกลัวกันนะทุกคนนะมาแกะเลยแบบไม่ถอยก่อน ตรงกลางที่อยู่ไหนเนี่ยเราไม่ได้ดูกลางนะ นี่ คน โอ้หูมันก็ใหญ่เหมือนกันเนาะดูดิ ปกติเราจะสมกับ figure ใช่ไหมอันนี้เป็นตุ๊กตาเลยเรียกว่าเป็นตุ๊กตาตัวแรกใน ลาย art toy ของเราเลยนะเดี๋ยวลองดูดิว่าข้างในเนี่ยนะ จะได้ตัวนี้ไหม นี่ตัวนี้เราจะเอาตัวนี้
Ready, go! 3,
3 2 1รับทุกคน
2, 1.
เดี๋ยวฮะคืออะไรเนี่ย มันคล้ายๆนะตุ๊กตาเลย1 2 3โอ้โห เป็นยังไงสวยไหมทุกคนโอ้โหตัวอะไรก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ เป็นน้องนี่ไงนี่ไงสตรอเบอรี่นี่นี่นี่อ๋อ นี่น้องสตรอเบอรี่ ตาน่ารักมากเป็นตาสองสีเห็นไหมเนี่ยดูดิ น้องแอบแบลมากเลยอ่ะเฮ้ยตัวนี้โอเคเลยนะน่ารักมากๆชอบชอบชอบโอเคโอเค นี่ Baby Three อาจจะไม่ได้ตัวที่ชอบตัวที่เลือกแต่ตัวนี้ก็น่ารักโอเค Baby Three ผลไม้3ขวบ fruit นะคะเราได้เป็นสตรอเบอรี่ ก็คือว่าการ์ดที่เราได้เนี่ยนะก็คือเป็นน้องสตรอเบอรี่เห็นไหมเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ซึ่งน้องสตรอเบอรี่เนี่ยมันก็จะคือตัวนี้ใช่ป่ะ เนี่ย อันนี้คือตัวนี้ริมนี้เนี่ย แต่ทีเนี้ย คือตามันไม่ได้เป็นดำๆกิ้งไปกิ้งมา มันเป็นตาแบบตาสองสี คือยังไงดีทุกคน ใครรู้มั่งว่าตัวนี้มันคือยังไง secret หรือเปล่า หรือน้องเป็น secret วะ อะไรอย่างนี้นะ ใครรู้บอกด้วยนะ คอมเมนต์บอกด้วย นี่นะ เป็นพวงกุญแจมานะคะ เป็นสาย แล้วเดี๋ยวเราก็มาผูกตรงนี้ ห้อยตามห้อยกระเป๋าเก๋ๆ เก๋ๆเลยนะ เก๋ๆเลย เลิศปะล่ะ นี่สีแดงสตรอเบอรี่ นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ประสบการณ์เปิดกล่อง Baby Three ผลไม้ 3 ขวบ ครั้งแรกในราคาถูกที่สุด 97 บาท 100 บาทมีทอนนะคะ จะบอกว่าทำไมมันถึงได้ถูกใช่ไหมคะ ก็คือว่าเราเนี่ยเป็นซื้อของนะคะ TikTok ครั้งแรกแล้วก็เราได้คูปอง 180 ในการลดจากราคาเนี่ยมัน 277 แล้วก็ลดไป 180 แล้วก็ส่งฟรีด้วย คูปอง TikTok 29 บาท สรุปแล้วก็คือตัวนี้จาก 277 ก็เลยเหลือแค่ 97 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ ใครมีวิธีอะไรมาบอกกันบ้างนะ มาบอกกันบ้างนะ